คุณพิชัยและท่านผู้ชมฮะนี่เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียนะฮะถูกคนร้ายล้วงกระเป๋าแล้วก็ชิงทรัพย์ไปได้ วันนี้ได้รับเกียรติจากพี่เอ๊ะและพี่ล่านะฮะจากสถานียิ้มแย้ม ซึ่งเป็นสถานีย่อยของสน.บางซื่อนะครับ มาเป็นล่ามแปลภาษาให้นะครับ สวัสดีครับพี่เอ๊ะกับพี่ล่าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามเหตุการณ์ที่ชาวต่างชาติตรงนี้นะต้องให้พี่เอ๊ะเป็นเรียกว่าภาษาผมไม่แข็งนะฮะถ้าพูดไปแล้วเดี๋ยวมือมาจะแข็งเอาให้พี่เอ๊ะสอบถามนิดนึงว่าที่ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นไงฮะ
Okay, you please tell us what happened to you. Yeah.
We were shopping in the market, and I paid for something and left my wallet in my bag,
Mm-hmm.
and I just go to my mum and give her a drink, and then somebody come in front of me and stop. Somebody push me from behind, and I cannot move, and then check my bag and gone, wallet gone.
Mm-hmm. Woman, woman.
Woman in front and not sure who behind me, but woman in front.
Yeah. Two,
Two.
two.
Two
Yeah,
Oh, I see.
people, one woman and I think
it was a woman behind.
Yeah.
another woman behind.
Uh-huh. Short hair or long hair?
Not sure behind, but in front lady have long hair and
Mm-hmm.
short jeans, jeans short.
Yeah. And what your loss? What item?
My wallet and three bank card
Yeah.
and 7,000 baht, and I lose my happy smile for today.
อืมโอเค
พี่เอ๊ะแปล
ค่ะเขาก็เดินไปนะคะช้อปปิ้งแล้วก็มีผู้หญิงประมาณ2คนมาล้อมหน้าล้อมหลังเขาอะค่ะ พอหันไปอีกทีเขารู้แล้วว่ากระเป๋าเขาอะโดนล้วงไป ก็จะมีเงินประมาณ 7,000 บาท แล้วก็มีบัตรเครดิตนะคะบัตรเครดิต1ใบเป็นของ Australian card นะคะแล้วก็จะมีบัตร เขาทำงานอยู่ที่นี่อยู่แถวสุขุมวิทนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีบัตรกรุงเทพค่ะแล้วก็ไทยพาณิชย์ ค่ะ
ตอนนั้นหิ้วกระเป๋าไว้ยังไงฮะเดี๋ยวให้พี่ได้
ค่ะ
สาธิต
Yeah, please.
How you hand your bag?
I just have
Yeah,
bag like this
like this and then
and then get out money, open drink,
yeah
pass, and then up.
yeah
อ๋อ things happen so fast.
ไปเปิด
Yeah, very like maybe,
เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเปิดขวดน้ำดื่ม
เปิดขวดน้ำแค่นั้นเองหันมาอีกทีกระเป๋าเปิดไปแล้วค่ะ
yeah, and then
นะฮะระหว่างที่เปิด
ค่ะ
หยิบเนี่ยนั่นเนี่ยแล้วก็หยิบเลือดื่มน้ำเนี่ยครับขโมยก็หยิบ
yeah.
กระเป๋าในกระเป๋าสะพายเข้าไป
ตอนนั้นเห็นก็บอกว่าเขาก็รู้สึกตัวอยู่แล้วว่ามีผู้หญิงอยู่สอง
You notice by the time that you are pickpocket, right? เขาดูแล้วทันทีเลยครับ
Yeah, just after I realized that why I am pushed, and then after I see no wallet and I realize this what happened because they
อ่าฮะ
อื ม
pushed me and I cannot move
อ่าฮะ
and take.
You know by they did thing by the person you feel, right?
Uh,
เขารู้สึกว่าก็มีผู้หญิงมาประกบเขาอย่างจงใจนะฮะทั้งหน้าและหลังแล้วเขาก็หลังจากนั้นเขาก็รู้แหละว่าเขาโดน
ใช่
ล้วงกระเป๋าประทุษร้าย
ตอนนั้นมีสองคนลักษณะท่าทางที่คนร้ายสองคนที่เขาปฏิบัติการนะคนแรกทำยังไงคนสองทำยังไง
How they act, the front lady and the back lady, how they act when things happen?
I don't, the front lady, she push in front and push my mom,
Oh.
and I say to mom, next time you push back, <laughs> and then she stop, and I bump her, but she not move,
อ๋อ อื ม yeah อื ม
and then someone push from behind, and I think just very busy, lot of people, but actually on purpose, they stop on purpose
มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยบล็อกก่อนหน้าเขาเนี่ยแล้วก็ผลักคุณแม่เขาเนี่ยหลบไปข้างทางนะครับแล้วก็ยืนหยุดอยู่ตรงนั้นและผู้หญิงด้านหลังเนี่ยก็กระนาบเข้ามาชิดทั้งสองคนนะฮะคือบล็อกทั้งสองคนแล้วก็ล้วงกระเป๋าไป
so they can.
คือมีทั้งสองคนคนแรกบล็อกคุณแม่เลี่ยงทาง
ครับ คนหนึ่งบล็อกข้างหน้าแล้วก็อีกคนหนึ่งขโมยไป
ใช่
ก็มันลักษณะว่าชวนคุณแม่ให้หลบคุณแม่ออกไป
ค่ะ
ก่อน
You think the person who took your wallet is a back lady, is a lady at the back?
Yes, yeah, the
คือคนที่ขโมยเป็นคน
Yes.
คนอยู่ด้านหลัง
ที่ อยู่ด้านหลังเป็นคนล้วงกระเป๋า
Lady in front so that I cannot go anywhere, just
ใช่
ข้างหน้าคือเขาทำหน้าที่สกัดไม่ให้เคลื่อน
stop.
ไม่ให้
ตัวให้อยู่กับที่
ข้างหลังก็หยิบ
ข้างหลังก็หยิบ
พอเซไปปุ๊บตอนนี้รู้ว่าแล้วว่ามีคนร้ายล้วงกระเป๋าทำยังไงต่อ
So what you react after you notice that you are a pickpocket? You
I
yell or you cry?
No, I just look again and then I tell my mom, stop, don't move, and I just walk back to the shop where I buy drink, and I just look on the floor and look for a woman, but I think she go very quickly,
She's gone, yeah.
yeah, because I think maybe she take money and drop wallet on floor, but
อืม
no.
เขาก็แค่หากระเป๋าที่เขาคิดว่าอาจจะโดนล้วงตังไปแล้วอะ
แล้วก็ทิ้งกระเป๋าไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในละแวกนั้นแล้วทิ้งกระเป๋าไว้เขา
ค่ะ
ก็หาไม่เจอครับผม
ตอนนั้นตกใจไหมฮะ
You feel shocked by the time? You feel shocked?
Yes. Yeah.
ครับ
And angry also because I live in Thailand. I love Thai people and Thai culture, and I not expect to get stolen something from me.
You feel
So make me sad that some Thai people not nice, but everybody else <laughs> nice.
เขาก็รู้สึกว่าเขาตกใจ
อืม
ตกใจแล้วก็รู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเขาคิดว่าเขารักประเทศไทยเขารักคนไทย แล้วเขาไม่คิดว่าเหตุการณ์เนี้ยจะเกิดขึ้นเขาก็รู้สึกไม่ดี กับสิ่งนี้มาก
รู้ แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะต้องมาขอความช่วยเหลือที่สถานียิ้มแย้ม
How you know that you have to come here to make a report?
We ask for map,
A map?
ใช่ไหม
and then we see some You see the
Security.
Some local.
security man, and then they walk with us. Three security walk with us
And brought us here.
and brought us here.
เขาเห็นเจ้าหน้าที่ของการรถไฟค่ะ
And they were very nice.
ค่ะ ค่ะ
Yeah.
สามคนก็เดินลาดตระเวนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลาดตระเวน
แล้ว
แล้ว
สอบถามเจ้าหน้าที่รถไฟว่าให้มา
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บอกให้มาที่
ที่นี่
ค่ะให้มาที่นี่ค่ะ
นี่
แต่ว่าแปลกใจมากเลยพอเข้ามาปุ๊บในช่วงที่มันเหมือนด้วยความช็อกอะด้วยความตกใจใช่ป่ะพอออกจากสถานียิ้มแย้มไปแล้วตรงนี้เขารู้สึกมันเหมือนกับยิ้มออกไปเลยเหมือนกับเขาได้ของแล้วในความรู้สึกตรงนี้เขาเป็นไงบ้าง
คือก่อนหน้านี้ตะกี้เขาพูดเลยค่ะว่าเงินเขาเสียไปแล้วว่าวันนี้เขาต้องเสียรอยยิ้มทั้งวันคือเหมือนกับว่าเขายิ้มไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขามาเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราจะถามเลยค่ะว่าเขา ในกระเป๋าเนี่ยเขาอะไรหายบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีบัตรเครดิตอย่างแรกเราก็ต้องให้เขาเนี่ยยกเลิกค่ะ ยกเลิกอายัดบัตรเนี่ยก่อนอย่างแรกที่เราต้องทำเราก็ติดต่อโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากทรูนะคะทั้งอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะยกเลิกทั้งหมดมี3ใบ2ใบเนี่ยจะเป็นในประเทศเพราะว่าเขาอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะอีกใบหนึ่งเป็นบัตร ของ Australian card ก็โทรทางไกลอะไรยกเลิกเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะระหว่างนั้นเขาก็กรอกใบแจ้งความอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้เขาแบบคุยแบบผ่อนคลายอะค่ะว่าอยู่ที่นี่นานแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุยกับแม่คือลูกโดนล้วงแม่ก็เครียดไปด้วยใช่ไหมคะเราก็ถามเราก็เรียกเลยว่าแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยอยู่มีลูกกี่คนเขาบอกเขามี2คนอยู่ที่สิงคโปร์คนนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขามาเยี่ยมลูกที่เมืองไทยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเขาก็จะพากันไปเยี่ยมลูกอีกคนนึงที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในระหว่างที่เจ้าทุกข์กรอก เขาลืมกรอกอายุ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่ายูอายุ25ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็หัวเราะเขาบอกเนี่ยยูทำให้ฉันหัวเราะได้อะไรเงี้ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เขาก็ยิ้มได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือทำให้เขาพยายามลืมปัญหาไปชั่วขณะลืม
ค่ะ
ตอนนี้
ความเครียด
ค่ะ
ทั้งสองแม่ลูกอยากพูดนิดนึงว่าเขาสบายใจบ้างหรือยังหลังจากที่ได้คุยกับทางสถานียิ้มแย้มแล้ว
How you feel after you come to see us and you finish your thing, your report, how you feel now?
I feel better, and the police here very nice, and it was quick and easy, and to cancel card, even to call Australia, they made it very easy and lovely for us. So
And gave us drinks, yeah.
yes, and gave us drinks because we upset and hot, and yes. So.
It was very nice, very.
ถาม คุณแม่ตอนนี้หลังจากมาเยี่ยมลูกสาวแล้วจะต้องกลับไปคิดว่าจะกลับมาอีกไหม
After things happen and you finish or your visit your daughter here, you go back to your home country, you feel you have an idea you're going to come back to Thailand again?
Oh, yes. Yes,
Thank you.
it could happen in any country, anywhere.
Anywhere.
It could happen in Sydney. It's just Bad luck.
อืม
We love Thailand.
Thank you, thank you, thank you, mommy.
Thank you so much for your understanding.
You know, we were upset. She's upset because I just bought the wallet for her new yesterday.
Yes, a present. So I just upset because
But, you know, of course we will come back.
ครับ
yes.
ครับครับเขาก็ชมการทำงานของเรานะครับ ว่าเราทำงานด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็เอื้อเฟื้อแล้วก็ไม่ยังมาแล้วก็ให้เครื่องดื่มให้น้ำเย็นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพูดคุยซักถามอย่างเข้าอกเข้าใจเขาแล้วเราก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ดีในระดับที่สื่อสารโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็happy เพราะว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสาร แล้วเราก็ตอบสนองความต้องการของเขาได้รวดเร็ว พาไปอายัดพาอะไรอย่างเงี้ยอย่างโทรศัพท์ที่เขาต้องติดต่อผ่าน overseas ไปอายัดบัตรเนี่ย ก็ไม่ต้องเสียตังค์อะไรเลย เราจัดการดูแลให้ดูความเอื้อเฟื้อของทางทรูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุเนี่ยเขาเรียกว่าก็happy นะครับ แล้วก็รู้สึกดีกับประเทศไทยเหมือนเดิม แล้วอย่างคุณแม่ก็บอกเขาว่าไม่มีปัญหาเขาจะกลับมาเมืองไทยอีกแน่นอนนะครับ แล้วเขาบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้สามารถเกิดได้ทุกที่ในโลกครับผม
คุณพิชาและท่านผู้ชมฮะก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆคนสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายๆ คนถึงแม้ว่าจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ แต่ว่ามาเจอกับโครงการจิตอาสาสถานียิ้มแย้ม ซึ่งเป็นสถานีย่อยของสน.บางซื่อผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวนะครับ มาด้วยความเครียด แต่จะออกไปด้วยรอยยิ้มเหมือนกับนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนี้ครับ
ครับเรายังอยู่ที่ Smile Station นะครับคุณสุชาติครับ
ครับก็มีหลากหลายประเด็นสถานียิ้มแย้มเมื่อสักครู่เรารู้ความเป็นมาของสถานีนี้กันแล้วนะครับ
สถานียิ้มแย้ม ครับ คราวนี้สถานีนี้ มีการให้บริการประชาชนนะครับที่เป็นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอย่างไรบ้างดูเหมือนว่าคุณสุชาติจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูเรื่องของ
ครับ ความ
คนร้ายครับมากรีดกระเป๋าซึ่งในระหว่างที่เราถ่ายทำรายการอยู่นั้นปรากฏว่าความเดือดร้อนของประชาชนชาวออสเตรเลียนะครับ
ครับ
ก็
เป็นนักท่องเที่ยวนะพาคุณแม่มาเที่ยวได้ประมาณไม่กี่วันเองแต่ปรากฏว่ามาเดินที่ตลาดนัดจตุจักรนะ
ครับ ครับ
ถูกกรีดกระเป๋าแล้วก็ล้วงทรัพย์สินไปครับ
ในขณะเดียวกันทางเจ้าที่อาสานะครับก็บอกแล้วนะครับว่าลักษณะของ การกรีดกระเป๋านั้นดูเหมือนว่าจะเกิดขึ้นมากที่สุดครับในการกระทำความผิดในตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับซึ่งมี3ชาติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ไม่ว่าจะเป็น กัมพูชาและก็ที่สำคัญที่สุดก็ยังมีพี่ไทยร่วมกระบวนการกรีดกระเป๋ากันอยู่ด้วยนะครับ
ครับในขณะที่ครับ
ในขณะเดียวกัน ทางผู้อำนวยการตลาดนัดสวนจตุจักรนั้นก็บอกนะครับว่าจะรักษาความปลอดภัยให้กับตรงนี้อย่างไรบ้าง ปิดท้าย ด้วยการที่ว่าผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปขี่รถจักรยานยนต์สายรถจักรยานสายตรวจไม่ใช่จักรยานยนต์นะคุณสุชาติ
ครับครับเป็นรถจักรยานครับ
จักรยานสายตรวจ 2 ล้อครับปั่นไปทุกซอกทุกมุมของตลาดนัดสวนจตุจักร
ครับ
และสวนจตุจักรเองก็ยังอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยอาสานี้ด้วยนะครับไปติดตามกันเลยครับ
ครับ
ครับตอนนี้นะครับผมกำลังขี่รถสายตรวจจักรยานกับทางหน่วยอาสาของการบินไทยนะครับที่มาช่วยงานตำรวจสน.บางซื่อครับ ไม่ทราบว่าเหตุการณ์ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างพี่ล่าครับลักษณะปกติแล้วเนี่ยที่เรามาตรวจเนี่ยด้วยการขี่จักรยานส่วนมากจะเจออะไรครับ
ก็จะเจอนักท่องเที่ยวซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่ทราบกฎเกณฑ์ของทางสวนจตุจักรนะฮะเช่นบางท่านสูบบุหรี่ในจตุจักรซึ่งความจริงเราไม่ให้สูบบุหรี่นะครับ
ครับ ครับ
ในบริเวณสวนนะครับแต่บางครั้งอาจจะเจอนักท่องเที่ยวไม่เข้าใจนะครับการสื่อสารกับคนขายไม่เข้าใจมีปัญหาเรื่องภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ อ๋อ
อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจจะมีบ้างนะครับ
มีบ้างครับผมแล้วก็อาจจะมาถามทางเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะเราใส่ยูนิฟอร์มเขาก็จะมาถามทางอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับ
อ๋อส่วนมากจะเป็น ครับ แต่ละจุดนั้นสามารถใช้รถจักรยานนะครับ2ล้อไปตรวจนะครับตามสถานที่ต่างๆได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้อำนวยการตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับท่านผอ.มีนโยบายอย่างไรบ้างที่จะทำให้ ตลาดนัดจตุจักรนั้นเป็นตลาดนัดของประชาชนและประชาชนมาเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับทั้งหมดนี้ท่านผอ.จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังครับท่านผอ.ครับวิธีการบริหารตอนนี้ครับ
ครับ ครับ
ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยครับถ้าเกิดสมมติประชาชนมาเที่ยวอย่างไรท่านบอกหน่อยครับว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนเรื่องของความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
ครับ ครับ ในส่วนของด้านการรักษาความปลอดภัยภายในบริเวณพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรเนี่ยนะฮะซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 68 ไร่นะครับประตูทางเข้าออกเนี่ยนะฮะก็มี30ประมาณ 38 ประตูนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านะฮะในเรื่องการโจรกรรมต่างๆเนี่ยมีเกิดขึ้นอยู่บ่อยเป็นประจำนะครับตั้งแต่การรถไฟเราเข้ามาบริหารจัดการเนี่ยจากต่อเนื่องจากกทมนะครับซึ่งข้อมูลเดิมเนี่ยก็จะมีการลักทรัพย์ในเรื่องของการกรีดกระเป๋าล้วงกระเป๋าเนี่ย นะโดยเฉพาะของนักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างจะมากนะครับในส่วนเนี่ยนะฮะเราก็ได้มีการจัดนะฮะมาตรการในการป้องกัน นะครับเกี่ยวกับ การเข้ามาหากินของเรามิจฉาชีพต่างๆโดยเราจัดนะฮะกำลังเนี่ยออกเป็นนะครับ สามส่วนนะครับในส่วนแรกเนี่ยนะฮะก็เป็นในเรื่องของการจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับประจำตามประตูตามจุด ต่างๆนะครับเพื่อสังเกตนะครับแล้วก็ตรวจตราดูแลนะความปลอดภัยนะครับให้กับผู้มาใช้บริการนะครับ